โกขิกหนุ่มจับงูมือเปล่าชาวตรังโต้หลังถูกกล่าวหาตัดต่อภาพยันเป็นของจริงเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวดงูตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษคุ้มครองให้พ้นจากเขี้ยวอสรพิษ อึ้งโรงแรมในฝรั่งเศสใช้รูปพระพุทธเจ้าประดับฝาโถส้วมชาวพุทธโวยร้องกระทรวงต่างประเทศและสำนักพุทธประสานโรงแรมและบริษัทผู้ผลิตให้ยุติการกระทำลบหลู่ศาสนาพุทธ พบผึ้งหลวงอพยพหนีหมอกควันไฟป่าบนดอยเชียงใหม่ลงมาทำรังพื้นที่ราบมากเป็นพิเศษโดยอาศัยอยู่บนต้นยางสูงมากกว่า30รังต่อต้นเดอะซันเว็บไซต์ต่างประเทศเผยแต่งงานสุดแปลกบ่าวสาวแต่งกายเป็นตัวการ์ตูนเช็คและเจ้าหญิงฟิโอนาหลังทั้งคู่อยู่กินกันมานานกว่า5ปีโดยได้แรงบันดาลใจมาจากลูกชายที่ชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากเป็นพิเศษ
เชรค
ตัวเขียวเลย
ใช่
นะ
ยักษ์ตัวเขียว พูดถึงเรื่องข่าวต่างประเทศแล้วนะฮะ
ครับ
ก็มีข่าวต่างประเทศอยู่ชิ้นหนึ่งนะฮะเป็น จาก Guinness Book เขาพูดถึงผู้หญิงที่อายุยืนที่สุดในโลกนะฮะก็เป็นชาวญี่ปุ่นนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
อืม โอ้โหนี่แหละฮะ
114 ปีนะครับนางมิซาโอะโอกาวะ นะครับ ได้รับการบันทึกจาก Guinness Book นะครับให้เป็นสตรีผู้มีอายุยืนที่สุดในโลกอันนี้สำนักข่าว AP ไปทำข่าวนะครับอยู่ที่โอซาก้าครับ นี่ฮะเมื่อวานนี้ก็ ล่าสุดเลยวันนี้นะฮะ วันนี้เลยนะครับก็เพิ่งจะทำพิธีนะครับ จดลงบันทึกแล้วก็มอบใบประกาศเกียรติคุณบันทึกภาพร่วมกับเจ้าหน้าที่ของ Guinness Book of World Record ว่าการได้รับเกียรติครั้งนี้เป็นของขวัญสำหรับ วันเกิดฉลองอายุครบ115 ปีของเธอที่กำลังจะครบรอบวันเกิดวันที่ 5 มีนาคมนี้ 5 มีนาคมนี้จะ 115 ปีนะฮะ
โอ้ไม่กี่วันเอง
พอถามเรื่องเคล็ดลับในการใช้ชีวิตเพื่อให้มีอายุยืนคุณยายโอกาวะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่สถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุในเมืองโอซาก้าบอก แต่เพียงว่าก็ ให้ตั้งใจรักษาสุขภาพสม่ำเสมอก็น่าจะเพียงพอแกก็ไม่ได้พูดอะไรลึกซึ้ง
อืม ครับ
นะนี่ฮะ
ครับ
ก็ให้นี่เปรียบเทียบกับไม่รู้ว่าไม่แน่ใจเป็นเหลนหรือเป็นอะไรนะฮะ
อืม
สถิติชายที่อายุยืนที่สุดในโลกเนี่ยก็เป็นของชาวญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับคือนายจิโรเอมอนคิมุระนะครับ115 ปีฮะ ตอนนี้ก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยครองสถิติประเทศที่มีผู้สูงวัยอายุเกิน100 ปีมากที่สุดในโลกนะครับโอ้โหหลายอย่างนะฮะคือญี่ปุ่นเป็นผู้ที่มีอายุยืนเกิน100 ปีมากที่สุดในโลกนะครับ
ครับ
มีมากกว่า 51,000 คน และผู้ชายอายุมากที่สุดในโลกก็คือชาวญี่ปุ่นผู้หญิงอายุมากที่สุดในโลกก็ชาวญี่ปุ่น
โอ้โห
โอ้โห นี่
นี่ฮะฉะนั้นก็ถ้าคุณธีระคุณบรรจงอยากจะอายุยืนก็
ให้ไปอยู่ญี่ปุ่น
ให้ไปอยู่ญี่ปุ่น
อืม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 
นะให้ไปอยู่ญี่ปุ่น นี่
เกี่ยวป่ะ เขาอาจจะเป็น
ถ้าอยากจะอายุยืนนะ
เพราะว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยบางทีเรื่องอาหารการกินเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพิถีพิถันนะ
อืม
แล้ว
ใช่
อืม
ก็อย่างชาเขียวเนี่ยเขาจะทานกันเป็นแทนน้ำเลยอ่ะ
อืม
และก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นคนโตเกียวด้วยไม่ได้เป็นคนเมืองหลวง
ครับ
ใช่ไหม
ชนบทเหรอ
คนชนบท
อืมอืมอืมของเราคงไม่ได้มีโอกาสไปญี่ปุ่น ก็เริ่มจากดูหนังญี่ปุ่นก่อน
เอาอีกแล้ว
เริ่มจากตรง <laughs> นั้นก่อนไม่ดูศึกษาวัฒนธรรมเขา
แล้วก็วกเข้าเรื่อง
ความเป็นอยู่ครับ
ถ้าไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยอายุจะยืนยาวแต่ถ้าเกิดดูหนังญี่ปุ่นเนี่ย
เหรอ อายุสั้น
อายุจะแข็งแรง
<laughs> อายุจะแข็งแรง
อายุจะแข็งแรงมาก
ได้ได้
เข้มแข็ง
เข้มแข็งครับ
อายุจะเข้มแข็ง
ครับ
บรรจงคุณธีระ
ม
เอาบรรจงก่อน
ีเรื่องของตุ๊กตาเฟอร์บี้ เพราะว่า
มีอะไรฮะ
วันนี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับตำรวจสุพรรณบุรีเนี่ยวันนี้ไปจับตุ๊กตาเฟอร์บี้ฮะที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาสุพรรณบุรีนะครับ
ทำไมกัน
เพราะว่าที่ห้างนี้มีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาเอาตุ๊กตาเฟอร์บี้เนี่ยไปขาย หลายเจ้าเลยนะฮะวันนี้จับมาเนี่ยได้ ตุ๊กตาเนี่ยหลายเจ้านะครับ ไปทั้งหมด5ร้านด้วยกันคือตำรวจไปปุ๊บเห็นตุ๊กตาวางอยู่ ก็ถามเลยบอก ไหนขอดูใบอนุญาตนำเข้าตุ๊กตาเฟอร์บี้หน่อย
อืม
เจ้าของร้านบอกไม่มีไม่มีไหนใบเสียภาษีนำเข้ามีไหมไม่มี ที่สุดแล้วก็ต้องถูกยึดไว้ เนี่ยฮะ ก็บางร้านก็พยายามจะต่อรองกับทางตำรวจนะครับแต่ว่าตำรวจก็ยึดมานะฮะ ทางตำรวจบอกนะครับว่า ตุ๊กตาที่ตรวจยึดได้ทั้งหมดเนี่ยน่าจะ สั่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ ทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็มาวางขายตัวละ 4,000 ถึง 7,000 บาทคือขายทำกำไรต่อ
ครับ
แต่พอตำรวจไปตรวจสอบขอดูใบอนุญาตนำเข้าไม่มี ก็ต้องถูกยึด เนี่ย
อืมนี่
พอเขาบอกไว้แล้วนะฮะว่าจะทำมาค้าขายเนี่ยต้องมีเครื่องหมายใช่ไหมสมออะไรใช่ไหมฮะ
ใช่
เครื่องหมายอุตสาหกรรม
อืม
อันนั้นก็มีด้วย
พาไปดูที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับ
ไปที่วัดแห่งหนึ่งนะฮะปรากฏว่าตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮามากนะครับ เพราะว่าวัดนี้นะฮะคือวัดหนองบัวคนไปเยอะนะครับวัดนี้แล้วก็ไปที่ศาลาหลังเล็กภายในวัดนี้นะฮะเพราะว่ามีพระพุทธรูปปางมารวิชัยสูงประมาณ120เซนหน้าตักกว้าง39เซนนะฮะประดิษฐานอยู่ปิดทองเหลืองอลามทั้งองค์แต่นี่สังเกตดูตรงนี้
ทำไมฮะ
เป็นพระพุทธรูปที่มีทั้งหมด11นิ้วนะฮะสังเกตที่มือด้านซ้ายของพระพุทธรูปนะฮะจะมีนิ้วชี้อยู่2นิ้ว
อ๋อที่แบ
ใช่ที่แบอยู่ใช่เห็นไหม
มือที่แบใช่ไหมฮะ อ่าใช่ใช่
ถ้านับดูก็จะมีทั้งหมด6นิ้วด้วยกัน
อืม
นี่6นิ้ว
คือถ้าไม่นับนิ้วโป้งเห็นตรงนั้น5แล้ว
ใช่
รวมนิ้วโป้งก็เป็น6
อ๋อ
6นี่ฮะ มือด้านซ้ายมี6นิ้วนะครับปรากฏว่าชาวบ้านมากราบไหว้ทำบุญที่วัดนี้กันเยอะเลยนะครับแล้วก็เรียกกันว่าหลวงพ่อเกิน
แล้วยังไง
นี่หลวงพ่อเกิน ขนาดพระลูกวัดที่อยู่ที่นี่มานานแล้วเนี่ยนะอายุ71แล้วนะฮะพระสุชาติสปันโนเนี่ยนะฮะบอกว่าไม่เคยสังเกตเลยนะฮะจนกระทั่งตอนหลังๆมีคนพูดกันเยอะก็เลยมาสังเกตดูโอ้ใช่ มี11นิ้วจริงๆด้วยแล้วพระพุทธรูปองค์นี้นะฮะสร้างมาประมาณสัก70ปีแล้วนะฮะตั้งแต่ปี 2482 นี่ ทุกวันนี้ชาวบ้านเวลาไปกราบไหว้ก็จะเอาทองไปปิดที่นิ้วบางคนก็ไปกราบที่นิ้วเลยก็มี นี่ฮะ
อย่าเยอะอย่าเยอะคุณธีระเรื่องมันใกล้วันที่1อย่าพูดเรื่องตัวเลขเยอะเดี๋ยว
เกินมา อะไร
ช่วงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะไปพัวพันกับตัวเลขผู้สมัครผู้ว่าอะไรอีกมันโอ้โห
อ๋อ
เมื่อใช่
เพราะตอนนี้มันก็อย่างว่ามี คนที่ชอบเล่นแบบนี้อยู่หลายคน
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาดูทีวีแบบก็สนใจแต่เรื่องนี้แหละ มีคดีนะฮะ
ครับ
วันนี้นะครับที่ ศาลอาญารัชดาภิเษกเขามีการพิพากษาจำคุกนะฮะ จำคุก พ่อเลี้ยงคนหนึ่งนะฮะซึ่งเมื่อมีนาคม 54 นะครับ นายเฮงเจริญยอดสุขได้ข่มขืนลูกเลี้ยงนะครับ12 ครั้ง
อืม
ขณะที่แม่ของเด็กเนี่ยไปทำงานข่มขืนในห้องเช่าไม่มีเลขที่ อยู่ที่ด้านหลังห้างบิ๊กซีสาขาลาดพร้าวนะครับแล้วก็ขู่เด็กว่าอย่าไปบอกแม่
ครับ
นะฮะ ซึ่งวันนี้เรื่องนี้ก็ขึ้นมาถึงศาลแล้วนะครับศาลได้ตัดสินจำคุกนายเฮงเจริญยอดสุขอายุ 40 ปีเองนะครับ ติดคุกเนี่ยนะฮะข่มขืนลูกเลี้ยง 12 ครั้งใช่ไหมก็ 12 กระทงกระทงละ 12 ปีรวมจำคุก 84 ปีนะฮะ รับสารภาพก็ลดลงกึ่งหนึ่งจำคุก 42 ปี
อื
อืม
นี่ฮะ
ม
จำคุก 42 ปีนะฮะตัวตอนนี้อายุ 40 นะฮะนายคนนี้เนี่ยอย่าได้รับการพระราชทานอภัยโทษเลย
อืม
เพราะว่าจิตใจนี่แย่มากนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีอีก อีกคดีหนึ่งนะครับอันนี้ยังไม่ได้ขึ้นศาลอันนี้เพียงแค่จับได้นะครับ
ครับ
ที่เชียงใหม่ครับมูลนิธิศูนย์ชีวิตใหม่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้เขาพานะครับเขาพานางสาวเอนามสมมุตินะครับซึ่ง อยู่ในความดูแลของมูลนิธิถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนเหมือนกันแล้วพ่อเลี้ยงเนี่ยชื่อนายดึกแซ่ซองเป็นชาวเขาเผ่ามงอายุ72ปีนะฮะ
โอ้
อายุ72ปีข่มขืนนางสาวเอตั้งแต่นางสาวเอยังเป็นเด็กหญิงเลย
อืม
ตอนนั้นอายุ9ขวบนะข่มขืนอยู่7ปีจนอายุตอนนี้16ปีนะฮะ
ครับ
ก็ข่มขืนเรื่อยมา
อืม
จนกระทั่งแล้วเหมือนกันเลยฮะ คือข่มขืนลูกเลี้ยงแล้วก็ขู่ไว้อย่าบอกแม่นะฮะ เด็กก็กลัวโดนข่มขืนตั้งแต่9ขวบ10ขวบ11ขวบจนถึง16นะฮะพอ16ปุ๊บแม่เนี่ยก็พามาอยู่ที่มูลนิธิศูนย์ชีวิตใหม่คือแม่มาทำงานที่นี่
ครับ
แม่ก็ไม่รู้เลย
เลย
นะแล้วทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็เห็นเด็กมันเสื่องซึมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
อืม
ถามไปถามมาเด็กบอก
อ๋อ
ปุ๊บนะฮะทางมูลนิธิก็เลยไปแจ้งความไปจับนายดึรับสารภาพว่าทำจริงนะฮะ
ครับ
ข่มขืนให้เงินครั้งละ20 บาท
อือหือ
นี่ฮะโอ้โห ไอ้นี่ก็ต้องถูกตัดสินจำคุก นานแน่
ไอ้นี่คงไม่ได้ออกมาแล้วล่ะ
ไม่ได้ออกมานะฮะไอ้คนนั้นนี่84 ปีนะฮะ
อืม
คนนี้เนี่ยโอ้โหข่มขืนเขาอยู่7 ปี
อืมอืม
ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
ครับ
อืม
เหนื่อยเลย
นี่นะ เอาผมเพิ่มเติมเรื่องเด็กนิดเดียวนะฮะข่าวนี้ไม่มีภาพนะฮะแต่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์เพราะว่าวันนี้มีเด็กชั้นป.2
ครับ
อายุ7 ขวบนะฮะจมน้ำเสียชีวิต ก็คือเด็กไปกันกับเพื่อน3 คน
ครับ
แล้วก็ไปเล่นน้ำแล้วน้องคนนี้ก็ออกไปสักไกลเลยนะฮะเสร็จแล้วไปจนออกไปอยู่ตรงกลางบ่อน้ำกลางสระน้ำอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วตัวเองก็ไม่ไหวขาก็ยืนไม่ถึงก็พยายามบอกให้เพื่อนช่วยช่วยหน่อยไม่ไหวแล้วเหนื่อยเหนื่อย แต่ปรากฏว่าเพื่อนก็ไม่กล้าช่วยเพราะว่ายังเป็นเด็กด้วยกันทั้งหมดว่ายน้ำไม่แข็ง ที่สุดแล้วน้องคนนี้ก็จมน้ำไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเสียชีวิตเลยนะฮะที่ผมเอามาเล่าก็เพราะว่าเคยคุยกับคุณหมอเด็กเนี่ยหมอบอกว่า เด็กช่วงปิดเทอมนี่นะฮะ ถ้ามีเด็กเสียชีวิตในช่วงปิดเทอมสาเหตุที่เสียชีวิตมากที่สุดคือจมน้ำ
อืม
ช่วงปิดเทอมใช่
เพราะไปเล่นน้ำ เพราะอากาศร้อน
ครับ
ก็จะไปเล่นน้ำกัน
ใช่ แล้วตอนนี้มันปิดเทอมแล้วไง
นะฮะ
ใช่ ปิดท้ายไปดูภาพของพิธีกรรายการเด็กในต่างประเทศนะฮะน่าจะเป็นแถวๆยุโรปนะฮะเป็นพิธีกรผู้หญิงเนี่ยกำลังดำเนินรายการอยู่
ครับ
ก็เหมือนเรากำลังพูดอยู่หน้าจอนี่แหละปรากฏว่าพูดไปพูดมาเดี๋ยวให้ผู้ชมได้ดูนะฮะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดู
อุ้ยหน้าตาดี ด้วยคุณธีระ
Danas ćemo prvih 35 minuta našeg
ครับ
นี่
druženja
นี่ฮะ
posvetiti jednom od najvažnijih elemenata na zemlji, kisiku. Bez njega ne...
อ้าว
ก็เป็นอะไรคุณจง
หมดสติ คือตามข่าวเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นโรคอะไรหรือมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะแต่
เหรอ อืม
เนี่ย
Dobro jutro i dobrodošli u školski sat.
กำลังพูด อยู่ดีๆเนี่ย เป็นลมล้มลงไปเลยนะฮะ
Danas ćemo prvih 35 minuta našeg druženja posvetiti jednom od najvažnijih elemenata na zemlji, kisiku.
ตาลอยก่อน
Bez njega ne...
วูบลงไปเลย
ตาลอยเลยเห็นไหมฮะ
เฮ้ยแต่ว่าอยู่ๆแบบ เหมือนกับถ่านหมดอะนะ
ใช่
สังเกตมันไม่ได้ค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ได้ค่อยๆเพลีย
อืม
ใช่ใช่
ไม่ค่อยๆหน้าซีด
ครับ
นี่แบบ
Dobro jutro i
พูดอยู่คล่องๆนะ
เหมือนฟิวขาดเลยอ่ะ
ใช่มันฟิวขาดอยู่ๆแบบ
5 minuta
เหมือนคนสับคัตเอาต์ดูดิ
posvetiti jednom od najvažnijih elemenata na zemlji, kisiku. Bez njega ne...
ล้มเลย
ครับ หลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วผมก็จะให้ทีมงานเอาฟูกมาปูรองแถวนี้
เพราะว่า
เผื่อมีใครเป็นแบบนี้
ใช่
ล้มลงไปหัวเดี๋ยวหัวแตก
แถวๆคุณกนกกันแหละเป็นบ้านหมุนบ่อย่
ไม่ใช ผมบ้านหมุนผมก็รู้ตัวแล้วแต่ว่าคุณธีระกลางคืนน่ะ
Dobro jutro i
ทำไมอีกอะ
จะไป ดูหนังญี่ปุ่นอะไร
หักโหมอ่ะ
ไม่ดู
ไม่ดูนะเมื่อกี้เพิ่งบอกไงจะไปดูหนังญี่ปุ่นอะไร
ไม่ดูอะไรนะ อ๋อศึกษาวัฒนธรรมเขาอะยัง
อยากอายุแข็งแรงอ่ะ
เดี๋ยวอยู่แข็งแรง
พบกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Elemenata na zemlji, kisiku. Bez njega ne...